เอาให้กิน
เอาให้กิน
เอาให้กินเอาน้ำให้กิน
เอาน้ำให้กินเอา โอ้ยตั้งน้ำใส่อ่างของสร้างใส่โอ่งบริปะยังกลางบ้านยังสูงเด้อกินน้อยก็บ่กายกินหลายก็บ่เว้นให้ดีให้เศร้าได้ เออ คอยบอกน้ำให้กินบอกดินให้อยู่เขตกู้ให้นอนมีตอนโซนได้บาดนี้นะนอนรับไปได้ติ่มตื่นเด้อ เอาผู้ใหม่มาลง
แล้วเลยยังเอา
บ่ได้จังเอาดอก
เอาผู้นั้นมาลง
เอาเด็กนักจริงจะก่อนชื่อมา
นะ
เอางานทำใด
ให้แหละ
แน่น่ะ
ได้เงินได้คำไปซื้อ
บอกแน่กว่า
อืม
เขาคือถูกเซลเซลแท้
เลขเนี่ยนะบอกแน่เอาจะเป็นสามล้านพุ่น
อืม
มาเชื่อเรื่อง
บ่ได้หลายก็ได้พอได้ซื้อสร้างซื้อมาปีหน้า
คือมาบอกแน่เลขค่ะ
จ้างมาตัวดีมากที่
ไหนวันนี้
มา
มาก็ซื้อเอาสร้างก็ซื้อเอาตัวได้ทีได้ยังก็ได้
อืม
ได้ยังก็ซื้อเอาตัวบอกแน่กว่า
มีเฮ็ดอะไร
เออ
มี
อันนี้ก็บ่มีมาจำมันมีมันก็บ่มี
จะได้สร้างบ้านสวยๆงาม
เฮ้ย
อันนี้นะนี่ได้จักบาทบ่ได้บ่ บ่เอาเอาบ่เอาก็ดีคือกันบัดลงลิ้นลงกินจากที่
ลง ลงกินกูจะเอา
อันนี้นะ
ส่งข้าได้ไหม เอาข้า ไปทางทิศ เหนือ เอาตัวของ อีหลาอีนางนั่นแหละ ให้มันนั่งภาวนาจิตอธิษฐาน ข้า
เออให้ได้เข้าวัดเข้าว่าก็ได้เด้อวันนี้นะ
จะไป นา ข้าจะไปนา ไปที่ ข้าว่านั่นแหละข้าจะไปนู่น ทิศเหนืออยู่ทางไหน
ที่เหนือก็พูดแล้ว
ให้ หมุน ตัวมันไปนู่น ไปที่ไรที่นา
เจ้าจื้อเด้อ
ข้าจะออก
เจ้าจื้อเด้อมันเมา
จากร่างเมียเจ้า
ๆตัวอะไร
ภายในวันนี้แหละ
อยู่ทางเตา
ข้าไม่อยากอยู่ในร่างนี้
ทิศเหนือ
ร่างนี้มันไม่ดีสำหรับข้า เพราะข้า มัน อยู่ไม่ได้ ในร่างนี้ ไอ้ หมุนตัวเมียเองไปทิศเหนือแล้วก็ ในหม้อแกงเป่า แล้วก็
หมุนไป
เอามีด มีดมีด ไล่ ข้า ไป
ทิศเหนือแหละ
ได้ละนะ
เออ
เดี๋ยวลง อ่า
ไป ไป เมื่อ
เมื่อเด้อบัดนี้เด้อบ่ได้อยู่ในร่างกายอีหลาอีนางเด้อเมื่อเด้อ เออเมื่อ
ข้าออกไม่ได้เพราะ
เออ
ข้า มีจิตกับมัน
มีจิตกระยามี นี่แหละให้เลิกจากคอน
เออให้เลิกซะ
ไอ้จิตนี้ไอ้
เออ
ก่อนไปทำงาน
ไอ้
เลิกจากร่างกายของอีนางนี่แล้ว
ใหม่ เออ
ไอ้จิตนี้ให้มันอธิษฐานเอง ให้ตัวมันอธิษฐานเอง ไอ้คนชื่อนี้ให้มันอธิษฐานเอง
เออ อธิษฐานแล้วเอา อธิษฐาน
แม่เป็นกำลังใจให้พ่อเด้อ
ก็ขอกราบ เท้าทิศ
ไปทางทิศเหนือ
เหนือ ขอให้ดวงวิญญาณข้าคนเดียวขอให้ออกจากร่างผู้หญิงคนนี้ภายในวันนี้ ขออย่าให้อยู่ในร่างนี้จนชั่วกับชั่วการไม่เอาข้าขอไปวันนี้ ขอให้ร่างเขามีแต่ตัวเขาวิญญาณเขาให้เขาอยู่คงที่กับลูกกับผัวเขาในบ้านหลังนี้
เออสาธุ
ขอให้เขาเนี่ยทำตามสัญญาที่ข้าขอคือ ไก่ต้มตัวหนึ่ง แล้วก็ไข่สองฟอง สองลูก
จื้อจื้อเอาเด้อ
แล้วก็ ขันห้า แล้วก็ทำบ้าน สี่ต้นให้ข้าอยู่ต้นที่โพนกระเดาที่มันทิ้งของไว้นั่นแหละ ข้าก็
อืม
รอมันอยู่ตรงนั้น ข้าจะไปอยู่ไร่อยู่นา
อื ม น่าจะกินน้ำน่าจะกินน้ำ
ข้าไม่อยากอยู่บ้าน ข้าเหม็นขี้เหม็นเยี่ยว
กินน้ำ
ข้าขอตั้งจิตอธิษฐาน
เอาเลิก เลิกจากบัวยาเลิกจากบ้าเศร้า
จงออก จงออก
เอาเมื่อ
จงออกจากร่างคนนี้ จงออก จงออก ข้าทำของข้าเองไม่ต้องยุ่งจงออก ข้า
เดี๋ยวล่างไล่นางหัวแตกนะแม่
เออ ไปฮะนี่
เองไม่ต้องพูดข้าทำของข้าเอง
เอ้ย
เออ
เอาอันนี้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 
ข้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ในนามนางจินตรัตน์แสนสุรวงศ์ ข้านี้ปฏิญาณตนที่แม่สีดารับรู้ ในดวงจิตดวงใจของข้า ข้าในนาม มีมีชื่อเล่นว่านางเหมียวหรือนางแมว บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์หนึ่ง ข้านี้อยู่แต่เล็กแต่น้อย อยู่กับยายพานมาแต่ต้นจนจบ ขอดวงจิตดวงใจที่ในตัวข้า
อืม อืม
จงหลุดลอยไปวันนี้
อืม
แต่ว่าคนเก่าคนเดิมให้อยู่คือนางจินตรัตน์แสนสุรวงศ์ขอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาเราได้ทั้งหลายทั้งปวง และเจ้าที่เจ้าทางเปิดเนตรเปิดทาง ให้ไปทะลุทุ่งนาด้วยเถิดและบัดนี้
สา
อืม
วะ
อืม
สว่างจักควาก
อืม อืม
ส่ง
อืม อืม
แม่ครูต้องเอามีดไล่ลงหลัง และไล่ขาอ้อมตัวข้า
อืมอืม
ไปเมื่อ
อืม
เมื่ออยู่ให้ทุ่งป่านาทุ่งใหญ่เมื่ออยู่ที่หม้อบาทานบ่อยู่ในนี่มันขี่วินเยียแล้วเอามือ
อืม
มือเอาเอาแม่เอาแม่
ลงเมืองแล้วเหรอ
เอามือแหละอันนี้
อืม
มือแหละเด้อเอาต่อเชียร์นอกจาก
อืม
อ้ายก
ตั้งป่าห้อยเบา
็
ตุนเบาตัวได้บาดนี้นะ
อันยามเลี้ยงก็บ่เลี้ยง
อยู่ทางไปอยู่ทางมาได้ได้บาดนี้เอา
อยู่ไห้อยู่หน้าพุ่นแหละแม่ยังก็เพิ่นสิหาไปให้กิน
อืม
ลูกนั่งตั้งคีงมึงนุบาทนี่เอามือ
อยู่พุ่นแหละ
คิดว่าได้แหละคิดว่าได้แหละ
น้ำลูกน้ำไปให้ลูกนะลูกหน้าลูกตาในนี่แห้ง
ออกแล้วใช่ไหม
คันมาบ้านน่ะมาต้องโลดคันมาบ้านน่ะมันจักขนาดบัดเลขขนาดโตใดขนาด
เอา ลูกได้สนาใส่ตาแน่น้ำเย็นนะ
อืม
รูปหน้าเลย
ลูกหน้าลูก
ขอน้ำมนต์ได้ไหม
เป็น
เอากันน้ำมนต์หรือเบออันนี้นะ
น้ำมนต์แหละอันนี้นะ
อันนี้น้ำมนต์หรือเบออันนี้น้ำหยังอ่ะ
น้ำมนต์แม่นี่นะ เออ
วิ
น้ำมนต์คอยแหละอันนี้บ่แม่นน้ำมนต์ในวัดในวาได้อะ
อืม น้ำมนต์อาจารย์เลยอันน่ะ
ฮะ
มันยังว่าสิว่าบ่แม่นน้ำมนต์อยู่บ่
มันก็มีแหงล่ะ เออ
ไม่มีแหงนะ
อืม
อ่า
อยู่นี่แห้ง
ลูกไปน้ำเข่งนะ
เพลงน้ำขาวน่ะ
เมื่อเมื่ออยู่นะผู้เด้อแม่สีดาเอ้ย
จะเลี้ยงหรอก
เมื่อ เมื่อแหละบ่ได้ยากได้สาแล้วใจดีเป็นเจ้ากว้างใจ
ยามนอนให้
เจ้าสร้างเจ้ากว้างเป็นเจ้าให้เจ้านาอันนี้แหละน้ำมนต์ก่อนแหละ
ให้นอนในคนมีคนเขาว่าเขาว่าอย่างได้เด้ออย่างนะ
น้ำมนต์ของแม่แหละอันนี้บ่แม่นน้ำมนต์ของยาคูยาซาดอกอันนี้
ไปตีนไปขากับเมื่อเมื่ออยู่ไฮอยู่นาเด้อยังทุกข์ยังยากอยู่
เว้าพังกันนี่แหละเนาะ
อืมนี่มายามใดคู่ยามเลยโอ้ยจักสิหยังของแต่เขาย่างเข้าบ้านมันจักขนาดมันเลขขนาดคือบ่บอกให้ตรงๆเอาโตแม่นๆๆพุ่นน่ะว่ามันสิรวยพุ่นน่ะ
มันรวยในกว่าเนาะมันดังในกว่า
เออ บอกแม่กว่า
ไม่บอกอยู่มาตั้งนานไม่บอก
เออ
อืม
เบิดก็บอกได้ได้ละ
วันนี้แหละเพิ่นจะมาบอกเราวัน
เนาะ
เจ็บหน้าผากเจ็บหน้าผาก
ที่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ โน
เจ็บก็ดีแล้วคำหูใส่ฮะ
เอาไปวัดเป็น
อืม ว่า
วัดเอง
เออ
ก็ดีแล้ว
เออ ลงแล้วใช่ไหมล่ะ
ลงอยู่นิดนึงเพราะว่าเห็นยังบ่แล้วเด้
ยังอยู่ตรงนั้นนะ
มันสองตัว
มันบ่มีก็แล้วยังหาเอาแหละหาแล้วเงินได้คำได้คนละยังซื้อหวย
อันอ่อนนะบ่ได้จังเอา หาเงินได้จังซื้อมา
อืม
เออ
ผ้าเพแดงกับคุณ
เออ
กับบนทำงานคุณบ่อึดบ่อยากดอก
บ่อนทำงานผมบ่อึดสีใด
อืมมักสีใด
เอาแดงแจ้นก็ได้
เอาเป้าขึ้นแค่ก็ได้
อันนี้มันสิมี
ติดกันลงคือคันโตก็กันลงคือดวงดอกไม้
เออ เออ มันสิมีจังใดอันนี้
แม่นำมึงได้เพิ่นไปแล้วบ่
ตัวนั้นเอามาลงสะก่อน
เอาตัวนี้มาลงซะก่อนนี่ตัวนี้ แก้ออกตัวนั้นซะก่อนเอาตัวนี้ลงไป
โอ้ยติดกันลงคือคันโตเบิ่งหนูอีนางเอ้ยก็กันลงคือดวงดอกไม้ เห็นไปจะไว้สา เบิดบทนี้บทใหม่กระเสยลง มาหอดเร็ว บ่ยากกระทงทงกระใจ ใจดีคือแม่มึงโหดทำใจอดคือพ่อมึงเทิมเห็นใจดียังได้เป็นเจ้าภาพทำใจกว้างเลี้ยงลูกได้หลายคน ลาลงนำปีดวงเห็น ลงนำแค่นดวงกาคู่บ่าเฮาเตเก่านั่นดีฮิตรวมเตโบเฮาฮิตเก่าบ่ให้ลืม แค่ละเบิดผู้นี้ผู้ไม่กระเสยลงเมืองหนูเมื่อหน้ายันว่ายังเมื่อหลังยันว่าบ่เลว ยันเจ้าขี้เคสแค้วแป้วอยู่ในหัวใจมาหดเร็วหาว่าลงมือนี้ตั้งจิตให้มันใส ตั้งใจให้คือเก่ารักษาผัวเฮาให้มันเท่ารักษานางลาให้มันยืน ฟังคำคอย เสียมคุดก่อยยังบ่ได้ตามครั้ง
เออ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  เออ เออ นี่ดิ
แม่มือนี้ สิปกเฮือนตามผู้อยู่แม่นี่เร็วสิแขนกูตามผู้นอนคะแนนมิตรอ่อนซ้อน
นั่น
เมื่อหน้าบ่ให้ว่ายังนั่นนี่เด้
อันนี้ อืม เออ
ซื่อๆอยู่
อ่ะก็เลี้ยวแหละ
บ่อยากฟ้อน
เออโทษโทษสีดาอะไรแล้ว
บ่อยากพอนกับบ่พอนแล้วบ่อยากเล่นกับบ่เล่นแล้วมันก็แล้วละบาดนี้
เออก็เริ่มแล้วกราบลงจ้ะ เลี้ยวแล้ว
เออ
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 คะแนนแนวนี้ดอก
อันนี้นี่ล่ะมันสำบายแบบนี้
ตามจิตเพิ่งตามใจเพิ่งผู้เพิ่นตามผู้อยู่ตามคิดผู้ขายตามใจทุกอย่าง
เออ
เอา
ตัวเดียวนั่นแหละ
อืมเขาตัวเดียวนั่นแหละ
อืม
อันนี้นะสิถามเบิ่งก่อนเด้อ
เออถามเถอะ
ถามมาบอกให้เพิ่นเด้อ
เออ
ของหยังต้องการหยัง
เออให้แม่พูดแล้วประเดี๋ยวจะได้แก้
ไปแก้มันแล้วมันตัวมันนั่น
ละบัดนี้แล้ว ถามไม่เกี่ยงศิลาเพียงเกียงงามลำมาขอถามไม่เกี่ยงเสื่องผ้าเพิ่นจึงงามเมื่อหน้าเพิ่นจึงดี เลิกจากหวยน้ำยาเหลียวโบกเมื่ออยู่ให้บ่อนจา เมื่ออยู่หน้าบ่อน เจ้าอยู่ บัดนี้แล้วพออกทางในเหลียวโบก ลาพ่อใจเจ้าอุ่มซุ่ม โอ้ยแค่ละมามือนี้ ค่อยนี้แล้วบ่จบขอถามแค่นบ่งามมาขอเว้า โอ้สามสาสามสาหอดปีใหม่ เอาเบิ่งดู ลงมือนี่ควงให้มันล้างบางให้แล้วเวียงคำให้หงเสียเยอะ คิดเบิ่งเน่ตกมาในปีนี้บ้านเมืองฮอนแค่นปีเดือนบ่คือเก่า
บ้านเมืองหงฮ้อน ไม่กินขนมนะลูก โอ้ยกินขนม
ก็เว้าได้อยู่เด้ เอิ้นขานวานได้อยู่ ก็แล้วเลยเพิ่นมือเลยได้
เมื่อละบอกโอ้สาธุ
อืม
เมื่ออยู่พุ่นด่ะ
อืม
เศร้าหมเศร้าเงาเหรออยู่ สร้างไปเฮ็ด
ถ้าถ้าถ้าเมื่อเฮ็ดให้เมื่อนี่ ได้บ่
แห้งคักโอ้ยเว้า
แห้งคัก
เออขอยสิเมื่อเฮ็ดสิไปเอาไก่น้ำยาลัด
คะแนน
มันสิได้ง่ายบ่ไก่
นั่นแหล้ว จะได้เฮ็ดเถียงนาไว้ซื้อมือเฮาจังเอาเจ้าไปไหว้ เอาเจ้าล่ะ ซ้อนสามคนน่ะขึ้นไปเอิ้นใส่
อืม
เออมื้อนี้ก็สิมื้อเฮ็ดเถียงนาไว้ให้เพิ่น
พังเด้อแม่ว่าวันนี้นะ
มันเฮ็ดแล้วมันได้ยอมเพิ่นขึ้นพร้อมไหนนี่ฮะ
เจ้านะเอ็ดเฮือไปส่งอยู่พุ่นได
อืม
บ่ได้แม่นส่งอยู่นี่ไดเฮือนะ ส่งเฮือส่งเพจุเจ้ากับพันเฮือไปพร้อม
อืม
ขึ้นเฮือส่งเฮือส่งเพแล้วก็ขึ้นเฮือนพร้อม
เฮ็ดกระทงน้อยบ่
บ่แม่นคอยส่งแหละ
อืม
เฮ็ดจังได
เราทำเรืออีกรอบ
อันชั่วซอกนี่นะเฮือนะ ซอกเจ้านะ
อืม อืม
กาโกย
สอบไปเลย
เออ
เฮ็ด
อืม
ก็ส่ง เออแกลกอ่ะส่งเฮือส่งเพได้
อืม
เออ แล้วก็ขึ้นเฮือนขึ้นชานแหละย่อขันนี่แหละขึ้น
ของหืดของยาแก้วเหมาะแก้มากเอาใส่เขา
บ่แม่นคอยส่งเด้ออันนี้นะ
คือมาส่งให้มันแล้วเสร็จแล้วพี่ เพิ่นยัง
ส่งนี่ได้เพิ่นมือแล้ว
อืม
ก็
แล้ว
เพิ่นเมื่อเหรอ
สิส่งได้ได้
เราก็ต้องไปทำที่นู่นอีก
เออ
ไปทำแต่พ้นก็
เพิ่นเมื่อแล้วบัดสิมาส่ง
เออ
ยกเพิ่
อยู่นี่มันก็ต้อง
เพิ่นเมื่อแล้วผัดสิ
นขึ้นเฮือนพร้อมแหละ
เป็นแนวเพิ่นเมื่อเหรอ
ส่งให้ผู้ใด
แล้วแหละ
เราต้องทำเรือนให้เขาแล้วก็เรียกเขาขึ้นเรือน
โอ้
อืม
แนวเพิ่นยังบ่ทันได้เมื่อนี่คอยจังพันเฮือให้พันเพกอกาย
แต่ก็คือบ่พันซะ
เอ้า
ก็ไปแล้ว
พอโตก็ซื่อๆอยู่เพราะว่าว่าให้เพิ่นมาเฮ็ดเฮือเฮ็ดแพเพราะว่าพอโตเว้าบัดมาฮอดเล่าบ่ได้ว่าจังใดเลย
เอ้า ก็ว่า อันนี้นะพังเด้อคอยเว้านะ
เพิ่นก็เมื่อแล้วบัดนี้ออกจากร่างโตแล้ว
ลาวเมื่อแล้ว
อืม
เมื่อแล้ว
คอยไปสิส่งเฮือกับไผบัด
อืม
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 ก็ไปแล้ว
เออแม่เออไปยาดอกเอ้า
ทีนี้เราก็จะทำเรือไปโน่นส่งขึ้นบ้าน
ไปเฮ็ดแต่พ้นแล้ว
โตก็ไปเฮ็ดเองแล้วบัดนี้เมื่อบัดนี้
แม่ว่าเออ ยังบ่ได้เมื่อได้เดี๋ยวนี้นะให้พันเนื้อให้พันเพกอกายเฮือกับกล้วยสวยท้ายขี้เมื่อ
อืม เออ
นี่
อืม
อันนี้สิส่งกับไผเอาดู
เอาบัดนี้สิไปส่งกับไผบัดนี้
คอยว่าในนี้ให้เจ้าน่ะไปพันเฮืออยู่พุ่น
เฮ้ย โตคือเว้าแบบนี้ อืม
เอ็ดเฮือไปพร้อมนี่
เฮ็ดไปพร้อม
มือนี่นะ
เรือ
แต่งไป
ขึ้น
เมื่ออยู่
กาบกล้วยดำกาบ
บ้านเลย
อืม
ซั่วซอกเนี่ยยิบทั้งพุ่นทั้งพี่กับคนคัดท้ายคัดหัวแล้วก็เอ็ด
โตก็เฮ็ดเอาแล้วบัดนี้
โอ
ไม้พายใส่
้
คัด
แล้วก็
เข้าใจไหมพ่อมึง
ท้ายคัดหู
อืม
เห็นมีเพแดงกับดอกไม้แดงเฮ็ด
เอ็ด เอ็ดขั้นในเด้อเฮือน่ะ
น้องไม้แดงมาน้ำบ่
อืม
สามคัน
เอาใส่สามขั้นแหละ
ท่าน
คือ
แต่เก่าถ้าบ่เว้า
อันนี้นะเพิ่นบอกให้คอยส่งอันนี้นะ
โอ้เพิ่นมาส่ง
เออ
ไปเฮ็ดอยู่พุ่นพัฒนาแล้ว
คำเพิ่นมือแล้วแล้วที่ส่งนี่แหละ
สูงคือให้เพิ่นแล้วก็
อืม
เอาของอยู่ของกินเฮ็ดให้เพิ่นแล้วก็
เจ้ากะ เอาไม้อันนี้แหละดะดิ้วไม้เนี่ย ซอดสามซอดแล้วก็
อืม
แต่ว่าคัน
บันได
ทำเป็นปะพ่อมึง
เรือ
อะไร
เรือ
เฮ็ดเป็นอยู่
เรือ
เออเป็น
ว่า
ก็เป็นอยู่แล้วบ่เป็นแล้วเอา
อะไรอยู่อยู่
เออยายด้วย
ขึ้นมาให้เท่านี้เอ็ดให้ก็ได้
เออไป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 เอาไปเอามีดมา
ไป
ไปเอากาบกล้วยมาดูฮะ
ให้พ่อตัดเองเพราะมันไม่ผิดพ่อเหรอ
ไม่ผิด
เออเพราะว่า
บ่ได้พิษเจ้าน่ะเป็นผู้
ผิดนะ
อืม
ตักน้ำใส่อ่างผู้เบิ่งถ้วยเกงเยงพา
เออ
เอา
เข้า
เอาตะกาบมันใช่ไหม
เอากาบเดียว
กาบเดียว
เออ
เอา
ให้ได้หาต้นกล้วยนะ
เอามาเอ็ดคนนำในเด้อ
เอามาเห็ดคนนั้นเด้อพ่อมึง
เอาคนมาเอาเอาอากาศยาวๆ
เอา ก็มันบ่แม่นแนวเอ็ดแต่
อืม
ลู่ๆโลงๆได้
มาว่าเพราะว่า
อืม
นั่นเฮ้ย
หันนี้ของเราก็ครอบให้เป็นเข้าเราเดียวกันเนี่ย
คอยถามมันว่ามึงเอามาเห็นจังไดเอามาให้เพิ่นส่งเฮือส่งแพมันเว้า
ของอาสา
เอาส่งเฮือส่งแพอยู่หม่องใดเขาก็คงถามแบบนี้ เออเขาก็ว่าแบบนี้แล้ว มันเว้าเฮ้ยเขาก็ว่าโอ๊ยมาส่งเฮือส่งแพคือสิเฮ็ดจัง
ถ้าเพิ่นบ่เมื่อก็เฮาจังส่ง
อืม
อันนี้
อันนี้เพิ่นผัดเมือ
อันนี้เพิ่นเพิ่นเมื่อแล้ว
เพิ่นผัดเมือล่ะ
เมื่อต่อไปให้ลูกหลาน
เพิ่นเมือละได้
อืม
ไปโทรให้เพิ่นไปพุ่นนะ
อืม